ทุกคนนี่คือข้าวปูด้งภูเขาไฟบางแสนนะครับ โดยเขาจะโรยไข่กุ้งไว้รอบๆจานเปรียบเสมือนเป็นลาวาจากภูเขาไฟ และใช้เนื้อปูโปะเป็นรูปภูเขา แล้ว on top ไข่ปูไว้ด้านบนให้ feel เหมือนลาวากำลังปะทุอยู่ เป็นเมนูอาหารที่ทางร้านเขาคิดขึ้นมาใหม่ โดยเป็นการเสิร์ฟแบบสไตล์ญี่ปุ่นแต่เปลี่ยนมาใช้ข้าวสวยแทน แล้วร้านที่ขายเมนูนี้ก็คือ ร้านณชน ย่านบางแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตร้านกันดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เขามีอะไรที่เหมือนเดิมและเปลี่ยนไปใหม่บ้าง สิ่งที่เหมือนเดิมและเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือบ่อปลาคาร์ฟยังคงมีอยู่นะครับทุกคน ใครที่ชอบมาให้อาหารปลาแล้วก็ถ่ายรูปกับฝูงน้องปลาคาร์ฟก็ยังคงมีให้ถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่รอบนี้มีน้องเต่าด้วยนะครับ แต่น้องค่อนข้างขี้อายนิดนึง แต่ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือที่นั่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับทุกคน ให้ feel เหมือนเรียวกังซึ่งที่นั่งสไตล์นี้จะมีสองโซนนะครับ โซนหน้าร้านกับโซนในร้านนะครับ และต้นไม้ของที่นี่ก็สูงขึ้นเลยทำให้บรรยากาศร่มรื่นขึ้นนะครับ ซึ่งในอนาคตเขาจะมีโซนคาเฟ่ด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเมนูอาหารที่เขาใส่เพิ่มมาใหม่กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่เมี่ยงปูนะครับ ซึ่งปกติเวลาเราไปกินร้านอาหารที่ไหนก็จะมีแต่เมี่ยงปลานะครับ แต่ว่าร้านนี้เขามีเมี่ยงปูด้วยทุกคน ภายในจานก็จะมีกรรเชียงปู ไข่ปู ก้ามปูบน แล้วก็ก้ามปูล่างนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมบอกเลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้คือเด็ด เมนูต่อไปคือเมนูปูผัดพริกเหลือง เมนูนี้เขาจะใส่ปูก้อนหรือกรรเชียงปูมาให้ล้วนๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็ให้มาหลายก้อนมากๆ ผัดด้วยพริกเหลืองถั่วฝักยาวและใบมะกรูด รสชาติก็จะมีความเข้มข้นกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือฟินเวอร์ เมนูต่อไปคือเมนูชุดปลาอินทรีน้ำพริกไข่ปู ภายในชุดก็จะมีปลาอินทรีน้ำพริกไข่ปูแล้วก็ผักต่างๆนะครับ แล้วดูชิ้นปลาอินทรีที่เขาเอามาเสิร์ฟให้ดิ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยอะทุกคน แล้วน้ำพริกไข่ปูเขาก็ใส่ไข่ปูมาให้เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับผม เมนูต่อไปคือเมนูหมึกผัดน้ำดำ เป็นเมนูหมึกผัดน้ำดำที่ดำที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมาเลยอะครับ ซึ่งความดำเนี่ยมันทำให้น่ากินมากๆเลยอะทุกคน เมนูต่อไปคือเมนูแกงคั่วปู ส่วนตัวผมชอบเมนูนี้มาก ใครไปไม่ควรพลาดนะครับเมนูนี้ เมนูต่อไปคือเมนูแกงส้มไข่ปลากุ้งสดนะครับ ไข่ปลาที่เขาใส่มาก็จะเป็นไข่ปลาริวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ นอกจากไข่ปลาริวกิวที่เขาใส่มาให้แล้วก็ยังมีกุ้งตัวโตๆที่เขาใส่มาให้ด้วยครับ ต่อไปคือเมนูปลาจาระเม็ดน้ำจิ้มสองมะ น้ำจิ้มสองมะนี่น่าจะเป็นน้ำจิ้มมะเขือเทศหนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มมะนาวพริกหนึ่งนะผมว่าปลาจาระเม็ดนี่ไม่รู้ว่าหาทานยากหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปกติไปร้านไหนก็ไม่ค่อยเห็นเมนูนี้เท่าไหร่ แล้วดูดิเขาโรยกระเทียมเจียวมาให้เพียบเลยอะเมนูต่อไปคือเมนูกุ้งแม่น้ำทอดพริกเกลือ เอาจริงๆตอนที่เขามาเสิร์ฟเรานึกว่ามีแค่หัวกุ้งนะทุกคน เพราะว่าเครื่องพริกที่เขาใส่มามันกลบตัวกุ้งอยู่ แล้วตัวกุ้งมันก็ขดงอมันเลยทำให้ดูเหมือนว่ามีแค่หัวแต่จริงๆแล้วมีทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเมนูของหวานกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากเมนูนี้เลย เมนูนี้มีชื่อว่าเสน่ห์ชนนะครับ เป็นไอติมกะทิที่กินแล้วอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยตะโกนอ่ะ เครื่องที่เขาใส่มาให้ก็จะเป็นรวมมิตรนะครับผมก็จะมีทับทิมกรอบ ลูกชิด ฟักทอง ฟักทองหรือมันวาจำไม่ได้แล้วก็ข้าวโพดนะครับทุกคน ถ้าใครไปร้านนี้แล้วไม่สั่งเมนูนี้นี่คือพลาดจริงๆอ่ะมาต่อกันที่เมนูทองอุไรเป็นไอศครีมไข่แข็งนะครับเขาจะ on top ด้วยฝอยทองแล้วก็ทองหยอดจิ๋วนะครับรสชาติอร่อยไม่หวานมากเป็นอีกหนึ่งเมนูของหวานที่ผมแนะนำเลยครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูของหวานอื่นๆอีกด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของร้านนี้กันดีกว่าครับร้านนี้มีชื่อว่าณชนตั้งอยู่บนถนนข้าวหลามฝั่งขาเข้าบายพาสจังหวัดชลบุรีนะครับร้านเขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นครับร้านเขามีทั้งอาหารเช้าอาหารจานเดียวแล้วก็ที่เป็นกับข้าวด้วยครับผมนอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูของหวานด้วยถ้าใครจะไปร้านนี้แล้วกลัวไปไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส ว่าร้านณชนได้เลยครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย